พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ สัปดาห์ที่ 7 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือบุตรศิราบทที่ 5 ข้อ 1 ถึง 8 อย่าวางใจในทรัพย์สมบัติของท่าน อย่าพูดว่าฉันไม่ต้องพึ่งใคร อย่าคล้อยตามความโน้มเอียงและกำลังของท่าน จนทำทุกอย่างที่ใจปรารถนา อย่าพูดว่า ใครจะมามีอำนาจเหนือฉัน เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงโทษท่านแน่นอน อย่าอวดว่า ฉันทำบาปก็ไม่เห็นเป็นไร เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้จักคอยเวลาของพระองค์ อย่ามั่นใจว่าจะได้รับอภัย จนทำบาปมากยิ่งขึ้น อย่าพูดว่า พระเมตตาของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก พระองค์จะทรงอภัยบาปมากมายของฉัน เพราะพระองค์ทั้งทรงให้อภัยและทรงลงโทษ พระองค์จะทรงลงโทษคนบาปเมื่อใดก็ได้ อย่ารีรอที่จะกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าผัดวันประกันพรุ่ง เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงโทษโดยฉับพลัน และท่านจะพินาศในวันพิพากษา อย่าวางใจในทรัพย์สมบัติที่ได้มาอย่างอยุติธรรม ทรัพย์สินเช่นนี้ จะไม่เป็นประโยชน์ในวันเคราะห์ร้าย บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโกบทที่ 9 ข้อ 41 ถึง 50 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ผู้ใดให้น้ำท่านดื่มเพียงแก้วหนึ่ง เพราะท่านเป็นคนของพระคริสต์เจ้า เราบอกความจริงกับท่านว่า เขาจะได้บำเหน็จรางวัลอย่างแน่นอน ผู้ใดเป็นเหตุให้คนธรรมดาธรรมดาที่มีความเชื่อเหล่านี้ทำบาป ถ้าเขาจะถูกผูกคอด้วยหินโม่ถ่วงในทะเล ก็ยังดีกว่ากระทำดังกล่าว ถ้ามือข้างหนึ่งของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงตัดมันทิ้งเสีย ท่านจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดรโดยมีมือข้างเดียว ยังดีกว่ามีมือทั้งสองข้างแต่ต้องตกนรกในไฟที่ไม่รู้ดับ ถ้าเท้าข้างหนึ่งของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงตัดมันทิ้งเสีย ท่านจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดรโดยมีเท้าข้างเดียว ยังดีกว่ามีเท้าทั้งสองข้างแต่ถูกโยนลงนรก ถ้าตาข้างหนึ่งของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาป จงควักมันออกเสีย ท่านจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าโดยมีตาข้างเดียว ยังดีกว่ามีตาทั้งสองข้างแต่ต้องถูกโยนลงนรก ที่นั่นหนอนไม่รู้ตายไฟไม่รู้ดับ เพราะทุกคนจะถูกดองด้วยเกลือและไฟ เกลือเป็นสิ่งดี แต่ถ้าเกลือจืด ท่านจะนำสิ่งใดมาทำให้เกลือเค็มอีกเล่า จงมีเกลือไว้ในท่านเถิด และจงอยู่อย่างสันติกับผู้อื่น
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านครับ วันนี้พระวาจาของพระเจ้าก็มีข้อความที่น่าสนใจน่าอ่านน่ารำพึงเป็นอย่างยิ่ง มาระโกเล่าว่าผู้ใดเป็นเหตุให้คนธรรมดาธรรมดา ที่มีความเชื่อเหล่านี้ทำบาป มาระโกหมายถึงคริสตชนของท่าน ที่เริ่มเดินในหนทางแห่งความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ความเชื่อของพวกเขายังเรียบง่าย ไม่สลับซับซ้อน มีการพูดถึงคำว่าสะดุด ซึ่งในความหมายดั้งเดิมก็หมายถึงการวางหินก้อนใหญ่ ไว้ตามทางเดินเพื่อให้คนหรือสัตว์สะดุดล้ม พระเยซูเจ้าตรัสว่าถ้าเขาจะถูกผูกคอ ด้วยหินโม่ถ่วงในทะเลก็ยังดีกว่ากระทำดังกล่าว ผู้พูดเคยพากลุ่มผู้แสวงบุญไปอิสราเอล จำได้ว่าที่หมู่บ้านเบธานีและที่กาเปอรนาอุม มีหินโม่ที่เขานำมาวางไว้ให้ชม เป็นหินสองก้อนวางซ้อนกันอยู่ มีไว้เพื่อใช้โม่มะกอกหรือข้าวสาลี หินก้อนแรกเขาทำเป็นฐานมีลักษณะแบนราบ โดยรอบถูกสกัดไว้เป็นร่อง เพื่อให้น้ำมันมะกอกที่ถูกโม่ไหลลงไปในภาชนะ หรือหลุมหินที่เขาขุดไว้เพื่อเก็บน้ำมัน ส่วนหินอีกก้อนหนึ่งวางอยู่ข้างบน สามารถหมุนได้โดยรอบ เนื่องจากเป็นหินก้อนใหญ่ เขาจึงผูกติดกับลา โดยมีท่อนไม้ใหญ่ใส่ไว้ตรงกลางหิน แล้วให้ลาเดินไปรอบๆเพื่อหมุน บดมะกอก เมื่อพระเยซูเจ้าตรัสถึงหินโม่ผูกคอถ่วงทะเล พระองค์ก็หมายถึงหินก้อนบนนี้แหละครับ ซึ่งเมื่อถ่วงทะเลแล้ว คงไม่รอดตายแน่นอน พระองค์ต้องการสอนศิษย์ของพระองค์ว่าการทำให้ผู้บริสุทธิ์สะดุดล้มทางความเชื่อเป็นเรื่องหนักมาก หินที่เป็นเหตุให้คนสะดุดล้ม ก็เป็นเหตุทำให้คนตายได้เหมือนกัน นอกจากนั้นเป็นกลุ่มโอวาท3กลุ่มที่พูดถึงสาเหตุของบาปในตัวเอง เป้าประสงค์หลักของโอวาทเหล่านี้ก็คือผู้เขียนต้องการบอกผู้อ่านของตนว่าการตัดมือตัดเท้า การควักลูกตา เป็นการสละอวัยวะของร่างกายที่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่ก็ยังดีกว่าการทำให้ผู้บริสุทธิ์จะต้องสะดุด ยอมเสียอวัยวะส่วนเดียว ยังดีกว่าเสียทั้งร่างกาย คำว่านรกหรือภาษาฮีบรูเรียกว่า เกฮินนม ซึ่งหมายถึงหุบเขาที่อยู่ทางตอนใต้ของนครเยรูซาเล็ม ชื่อหุบเขาฮินนม ในอดีตสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่กราบไหว้พระโมเล็ก และพระบาอัล โดยมีการฆ่าเด็กและเผาถวายบูชาแด่พระเจ้าเทพเจ้านี้ ซึ่งเขาเรียกสถานที่ถวายบูชานี้ว่าโทเฟต ต่อมาสถานที่แห่งนี้ก็ถูกแปลเปลี่ยน เป็นที่ทิ้งขยะของเมือง มีการเผาขยะมีไฟลุกอยู่ตลอดเวลา พระเยซูเจ้าจึงนำภาพนี้แหละครับมาเปรียบ ให้ผู้คนได้เข้าใจเรื่องนรก ว่าสถานที่นั่น หนอนไม่รู้ตายไฟไม่รู้ดับ ผู้ฟังอาจถามว่าจะต้องเข้าใจตัวบทนี้อย่างไร เข้าใจตรงตามตัวอักษรหรือเปล่า คือตัดมือจริงๆตัดเท้าจริงๆควักลูกตาจริงๆหรือเปล่า พระคุณเจ้าคาร์โล มาริยามาตินีบอกว่า หากหมายถึงอย่างนั้นจริง สังคมของเราคงมีแต่คนพิกลพิการ ทั่วไปหมด ฉะนั้นท่านบอกว่าให้หมายถึง การตัดโอกาสทำบาปออกไป ไม่ใช่ตัดอวัยวะของเรา อีกประโยคที่น่าคิดก็คือ ทุกคนจะถูกดองด้วยเกลือและไฟ เกลือมีรสเค็ม ดองของไม่ให้เสียไม่ให้เน่า ส่วนไฟมีคุณสมบัติเผาทำลาย สองอย่างนี้จะหมายถึงอะไรแน่ ผู้อธิบายพระคัมภีร์บางท่านอธิบายว่าเกลือ คือความเค็มที่ ดองความเชื่อไม่ให้เสีย ส่วนไฟก็คือการเบียดเบียนที่ชำระเราให้บริสุทธิ์ด้วยความภาคเพียรอดทน ประโยคสุดท้ายชวนคิดครับท่านผู้ฟัง เกลือเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกลือจืดท่านจะนำสิ่งใดมาทำให้เกลือเค็มอีกเล่า จงมีเกลือไว้ในท่านเถิด และจงอยู่อย่างสันติกับผู้อื่น ของดีที่เรามีอันได้แก่ความเชื่อ พระบอกให้เรารักษาไว้อย่าให้เสียไป เพราะหากมันเสียไปก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน